ข้อ 4 57 บวก 3 เท่ากับ 60เราจะต้อง นับจากเลขน้อยไปถึง 60 58 ข้อ 7 58 บวก 2 เท่ากับ 60 แล้วก็จะ อีกวิธีหนึ่งก็คือนับจากหลักนี้เป็น ไป 60 แบบนี้ครับ 58 แล้วก็ 59 60 แบบนี้
เป่ารู้ได้ไงว่ามันนับจาก58อะครับ
แล้วถ้าเกิด เรามีอยู่
เพราะลูกต้องหาตัวเลข58ไม่ใช่เหรอลูกรู้ได้ไงมันต้องเริ่มนับจาก58อะ
ก็เราใช้จากเลขน้อย เราก็ทดจากเลขน้อยขึ้นมาไง58 5แล้วถึงอันนี้เรา ถ้าก็เหมือนกับ10 บวก 9เนี่ยแหละ